อยากมี Passive Income แต่ก็ไม่มีเวลา อยากได้ดอกเบี้ยที่ดีกว่าฝากเงิน แต่ก็ไม่รู้จะลงทุนอะไร ต้องทำยังไงดีนะ จะดีกว่าไหม ถ้าคุณลงทุนแล้ว ผลตอบแทนแน่นอนเฉลี่ย สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี รับดอกเบี้ยสม่ำเสมอตามนัด รู้วันครบกำหนดที่ได้เงินคืนชัดเจน ซื้อขายเปลี่ยนมือได้มีสภาพคล่อง แค่เปลี่ยนเงินฝากเป็นหุ้นกู้ตลาดรอง ที่ธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทย ซื้อหุ้นกู้ดีๆผ่านแอป CIMB THAI Digital Banking ได้ทุกวัน สะดวกสบาย ทำที่ไหนก็ได้ เลือกบริการลงทุน เริ่มต้นลงทุนหุ้นกู้ คลิกไปที่ตลาดรองและเลือกหุ้นกู้ที่สนใจ ศึกษารายละเอียดให้เข้าใจอย่างชัดเจน จากนั้นกดซื้อ ทำแบบประเมินความเสี่ยง Suitability Test สิบเจ็ด ข้อ ศึกษาข้อความสำคัญ หากต้องการรับใบตราสารหนี้ ศึกษาตารางการรับดอกเบี้ยและสรุปข้อมูลสำคัญ ศึกษารายละเอียดหนังสือยินยอม ศึกษาคำเตือนก่อนการลงทุน จากนั้นคลิกตกลง เมื่อจอแสดงผลช่องทางการชำระเงิน สามารถกดเลือกบัญชีที่ต้องการใช้ในการชำระเงิน พร้อมทั้งปรับยอดเงินที่ต้องการจ่ายได้ เมื่อจอแสดงผลข้อมูลผู้รับผลประโยชน์ สามารถกดเลือกรูปแบบการรับผลประโยชน์ได้สองวิธี คือแบบเข้าบัญชีและรับแบบเช็ค เมื่อจอแสดงผลข้อมูลการรับหุ้นกู้ สามารถเลือกรับหุ้นกู้ได้ทั้งแบบไปรษณีย์หรือแบบศูนย์รับฝาก ตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้ง และคลิกยืนยัน กรอกรหัส Passcode เพื่อยืนยันการซื้อหุ้นกู้ตลาดรอง สำเร็จแล้วเท่านี้ก็รอรับผลตอบแทนจากหุ้นกู้ดีๆได้เลย ซื้อหุ้นกู้ตลาดรองผ่านแอป CIMB THAI Digital Banking สะดวกสบายทำที่ไหนก็ได้